เราจะไปดูแบบเดี๋ยวนั่น
เราไม่ได้ละเราไม่ได้ละเรากลับบ้านดีกว่า
โอ้โห ไม่เราจะไม่ยอมแพ้
กลับบ้านดีกว่า ไม่ยอมใช่ไหมโอ้โห
มีครีมไหมมีครีมไหมเดี๋ยวตัดกันเลย
ตัดเหล็กเลยตัดเหล็ก พื้นบ้านพี่แบบทีมเนี่ยสุดยอดมากเนี่ยที่นี่นะ
อันนี้แหละครับทาหน้าเสร็จแล้วเราก็ไปป้ายอย่างนี้มันจะหักคนละครีมกัน
เอาเลยไป ก็เลยคิดว่า
พี่บีบอกว่าพี่บิวชอบกิน Currywurst ใช่ไหม
เคริวุฒชอบมาก
เป็นอาหารของคนเยอรมันเลยนะครับ Currywurst
อารมณ์
นี่เลยพี่บิวครับ
ตรงนี้เลยนะครับ
ผมจะพาพี่บิวไปกินกาแฟท้องถิ่นที่นี่เลยนะ
กาแฟท้องถิ่นเฮ้ย
เหมือนชาดำชาชงอะไรชาชักบ้านเรา
ชาตามือบ้านเราชาตามือที่นี้ก็ต้องกาแฟเยอรมันเลย
ครับผม กาแฟเยอรมันเลยที่แบบ
โอ้โหตอนนี้ง่วงมาก
ใช่
ถ้าได้สักแก้วจะดีมาก
ใช่ไหม
เพราะว่า น่าจะหอมมากเลยนะกาแฟท้องถิ่น
ใช่ครับผม
ไป
ไปเลย
แบง
โอ้โห
ว้าว ใช่เลยแหละ
ถึงแล้วครับอุบลราชธานีบ้านผมนะครับผม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอครับ
ประตู Berlin
ดูลินโอ้โห
เดี๋ยวก่อนไปถ่ายรูปกับประตู Berlin ขอกาแฟสักแก้วได้ไหม
ครับผม
เขานำเสนอกาแฟท้องถิ่นนะ
กาแฟท้องถิ่นใช่ครับผม
อยู่ใกล้ๆกับประตู Berlin เลยนะ
ครับ อ่าฮะ ยินดีต้อนรับสู่ Berlin ครับผม
โอ้ครับผม
ครับผม yeah
Nice to meet you.
ปีเตอร์ครับ ผม Welcome to Berlin ครับผม
Welcome to Berlin.
คือคนที่มาที่นี่ต้องมาลอดประตูนี้ก่อนนะพี่
สามรอบไหมครับเราจะได้อยู่ที่นี่
ใช่ครับผมจริงๆนะ
ไม่ใช่นะมันประตูชุมพล
เอาเหรอ รถท้องช้างเหรอ
โคราชโคราชโคราช
โคราชครับแต่จริงๆนะพี่บิวอธิษฐานแล้วก็เดินวนๆเหมือนกัน
ครับ เหรอครับอ๋อ
ครับจริงมีหอนางฟ้าด้วยข้างหลังถ้าเรานู่นๆมองเห็นไหมพี่บิว
ที่ไกลๆใช่ไหม
ใช่ครับหอนางฟ้า
หอนางฟ้าอ๋อโอเคโอเค
ถ้าอธิษฐานอะไรแบบได้เลย
อ๋อ
ครับผม เดี๋ยวเราไปกินกาแฟกันก่อนเดี๋ยวเดินไปใต้ประตูแล้วก็ไปดูหอนางฟ้า
ได้ จัดไป
เนี่ยสิ
กาแฟท้องถิ่น
กาแฟท้องถิ่น
ผมไม่นำเลยครับมาทุกคนผมจะพาพี่บิวและทีมงานครับไป กาแฟท้องถิ่นครับผมโอ้ย feeling มันจะเหมือนชาชักบ้านเรา
ชาชงอ่ะชงชา
ชาตามมือเลยดังๆเลย
ใช่ครับผม
นี่ก็คือโลเฮ้ย ท้องถิ่นปะเนี่ย
เฮ้ยมันท้องถิ่นตรงไหนเนี่ยตาบักนี่
โอเค
ตาบักมันไม่ท้องถิ่นมันมีทั่วโลกเลย
โอ้รู้แล้วเหรอครับบ้าครับผมรสชาติเหมือนบ้านเราเลย
เอา มาเยอรมันมากินสตาร์บัค
นั่นเดี๋ยวกินกาแฟเสร็จ
กาแฟ